ตอนเด็กๆเลยคือรู้สึกว่าตัวเองเป็นแกะดำเป็นแกะดำในฝูงแกะขาวเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนก็จะจ้องมองคนก็จะจับผิดว่าเราจะทำอะไรต่อเพราะว่าเราก็ดูแตกต่างจากคนอื่นแล้ว ยิ่งแถวต่างจังหวัดเขาก็จะชี้ให้ดูเลยว่าเนี่ยเอ้ยดูสิเอ้ยดูสิเอ้ยคนนี้แตกต่างเอ้ยลูกนิโกรมันเกิดขึ้นจนชินไปแล้วจนเบื่อค่ะพี่ สิ่งที่น่าเจ็บปวดมากที่สุดก็คือก็น่าจะเป็นเรื่องของการโดน reject นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องเพลงหรือเรื่องการเข้าสังคมอะไรค่ะเพราะความแตกต่างของเรา เขาพูดว่าเนี่ยลูกเราอ่ะทำอะไรไม่ได้คือร้องเพลงเพราะแต่ว่ามันร้องเพลงเพราะอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อะถ้าอยู่อยากปังถ้าอยู่อยากดังถ้าอยู่อยากแบบว่าทำรายได้เยอะอยากมีชื่อเสียงอย่างเดียวคืออยู่จะต้องสวยแบบนี้อยู่จะสวยแบบ exotic มันขายไม่ออก ชื่อ Tsunari นะคะก็ Tsunari เองก็เป็นศิลปินนักร้องแล้วก็ Rapper นักแต่งเพลงนะคะก็เป็นลูกครึ่งไทยแล้วก็ทรินิแดดมาอีกทีนึง
Every day ตื่นเช้าขึ้นมา Tell myself I'm loving me so much ฉันไม่แค่คำพูดแค่รัก
เราย้อนได้ไปถึงตอนที่เราเด็กๆเลยก็จำได้เลยว่าเรากลับมาจากโรงเรียนเราดู MTV VH1 แล้วเราเห็นพวก Destiny's Child Mariah Carey บนจอทีวีอ่ะแต่เขาได้ร้องเพลงเขาได้ express ตัวเองออกมาแล้วมันมีเหมือน magical มันมีอะไรที่มันแบบว่าวิเศษมากที่ทำให้ Tsunari พอดูแล้วแล้วหลงไหลมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งอ่ะเราอยากจะทำอย่างนั้นให้ได้ ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มสายประกวดมาตลอดเลยค่ะร้องงานประกวดนะคะตามของพวกอำเภอประกวดจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยของประเทศก็ประกวดแล้วก็ร้องตามแบบพวกงานแต่งงานวัดงานอะไรมีไปให้หมดเลยค่ะแล้วก็ส่วนมากก็ไม่ชนะด้วยนะคะ เวลา Tsunari ไปประกวดใช่ไหมคะโดยเฉพาะถ้าเป็นเวทีที่ค่อนข้างจะใหญ่มาหน่อยหรือเราก็รู้อยู่แล้วว่า market หรือว่ากรรมการเขาต้องการอะไรแต่ว่าเราก็ยังไปอยู่อะค่ะสิ่งที่ได้ยินนะคะถ้าเท่าที่จำได้ก็คือมีเขาพูดว่าเนี่ยลูกเราอะทำอะไรไม่ได้คือร้องเพลงเพราะแต่ว่ามันร้องเพลงเพราะอย่างเดียวมันก็ไม่ได้อะถ้าอยู่อยากปังถ้าอยู่อยากดังถ้าอยู่อยากแบบว่าทำรายได้เยอะอยากมีชื่อเสียงอย่างเดียวคืออยู่จะต้องสวยแบบนี้อยู่จะสวยแบบ exotic มันขายไม่ออก ถ้าย้อนกลับไปก็คือตอนที่ Tsunari อยู่โคราชเนาะแล้วก็ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ย้ายเข้าโรงเรียนประถมที่นั่นแล้วเป็นครั้งแรกที่ Tsunari ได้ประสบกับเรื่องการบูลลี่นะคะแล้วก่อนหน้านั้น Tsunari ก็คิดว่าตัวเองแบบว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้แตกต่างอะไรแต่ว่าการที่เราโดนบูลลี่เนี่ยมันทำให้เราเสีย confidence เสียความมั่นใจซึ่งมันทำให้เราแบบเหมือนไม่กล้าที่จะทำอะไรหลายๆอย่างทำให้เราแบบไม่กล้าที่จะแสดงออกไม่กล้าที่จะแบบออกไปพูดคุยหรือการ make friends เพราะว่าเราคิดว่าเนี่ยเราเป็นเหมือนเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าตอนเด็กๆเลยคือรู้สึกว่าตัวเองเป็นแกะดำตัวเองเป็นเหมือนแบบ เป็นแกะดำ ในฝูงแกะขาวเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนก็จะจ้องมองคนก็จะจับผิดว่าเราจะทำอะไรต่อเพราะว่าเราก็ดูแตกต่างจากคนอื่นแล้วซึ่งเอาตามตัวนะคะ Tsunari ก็ไม่ได้ regret เลยที่ Tsunari ประสบกับปัญหาเหล่านี้ตอนเด็กๆค่ะเพราะว่า Tsunari คิดว่ามันทำให้ Tsunari strong เป็นคนแข็งแกร่งมาจนถึงปัจจุบันนะคะ อย่างประเทศไทยนี่เองไม่ใช่ว่าแค่ Tsunari เองที่แบบว่าเป็นลูกครึ่งผิวสีคือคนไทยก็มีลุคหลายๆลุคแล้ว Tsunari ก็คิดว่าก็มีหลายๆคนทั้งแม้กระทั่งผู้หญิงผู้ชายเองที่คิดว่าตัวเองแบบไม่สวยไม่หล่อไม่มีความมั่นใจเพราะว่าสังคมประเทศไทย ไม่ชอบอย่างที่เขาเป็นด้วยความที่ว่าเขาก็มีความสามารถแต่ว่าเขาเลือกที่จะเก็บ Tsunari คิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันน่าเสียดายมากแล้วคิดว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงเราจะต้องแบบว่าเปิดใจยอมรับได้แล้วค่ะ It's time for a change เอาตามตรงนะคะ คือก่อนที่ Tsunari จะมาที่ London นะคะก็คือเจออะไรที่มัน negative เราเจออะไรมาเยอะจนเราแบบเฮ้ยเราไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วเราก็รู้ว่าเราพยายามสุดขีดแล้วอะแต่ว่าที่นี่มันยังไม่ใช่ ดังนั้น เราไปเถอะดีกว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเราไม่รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าเรา เลือกที่จะไม่ไปชีวิตนี้เราก็คงจะแบบ lost my own purpose อะคือไม่ไหวจริงๆแล้วเราก็ไปเลยเริ่มต้นใหม่เลยค่ะที่ London
เกิดมาแล้วก็สู้มาตั้งแต่เด็กลำบากมาก็ตั้งแต่เด็ก Work hard and grind มาตั้งแต่เด็กล้มลุกมาก็ตั้งแต่เด็ก พามาเป็นมา city โคราช city โคราชมาจากอีสาน
ก็ตั้งแต่ Tsunari ย้ายมานะคะจากกรุงเทพมาอยู่ London ตอนนี้ก็อยู่มาครบ7ปีแล้วค่ะ3เดือนแรกจำได้เลยว่ามันค่อนข้างที่ทรหด dark นิดนึงแล้วเหมือนด้วยความที่ว่า Tsunari ย้ายมาอยู่ประเทศใหม่เมืองใหม่ใช่ไหมคะ Tsunari ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะคือเหมือน Tsunari เหมือนแบบโอเคเราต้องปรับตัวเพื่อที่จะเข้ากับบรรยากาศใหม่ๆกับสังคมใหม่ๆนะคะแล้วใช่หนึ่งเราย้ายมาที่อังกฤษเพื่อที่จะทำเพลงแต่ว่า Tsunari ก็ยังต้องอยู่ในโลกความเป็นจริงอยู่ถึงแม้จะมีความฝันแต่ว่าก็ต้องอยู่ในโลกความเป็นจริงใช่ไหมคะเราต้องจ่ายค่าบ้านเราต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาตัวเองให้อยู่รอดนะคะก็คือนอกเหนือจากการร้องเพลง Tsunari ก็ต้องหาพวกงานพาร์ทไทม์ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ Tsunari ทำได้ Tsunari ก็ทำค่ะเพื่อที่จะแบบเลี้ยงชีพแล้วก็ ส่งเสริมในเรื่องการทำเพลงการอัดสตูดิโอค่ะ ตอนที่ Tsunari เจอกับผู้จัดการเนี่ยก็คือพอเขาตกลงที่จะแบบว่าโอเคเขาอยากจะ manage เรานะคะเขาอยากจะ develop เราก็คือ Tsunari ก็ใช้เวลาประมาณสัก2ปีค่ะเพื่อ develop ทุกๆอย่างในด้านของความเป็นศิลปินไม่ว่าจะเป็นการเขียนเพลงการร้องเพลงคือเหมือนตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นศิลปินเต็มตัวค่ะแต่ถ้าให้ถามถึงว่าความเป็นศิลปินเต็มตัว Tsunari ก็เพิ่งมันจะมาเริ่มจริงๆเลยนะคะประมาณสักปีครึ่งถึง2ปีเนี่ยค่ะที่จะแบบโอเคเรามาเต็มตัวแล้วเราเป็นแบบว่า full time artist อะค่ะ ตอนเราเด็กๆแล้วก็อาจจะมีการเปรียบเทียบนิดนึงว่าทำไมคนอื่นเขาไปถึงจุดนั้นก่อนเราแต่ว่าเหมือนปัจจุบันเนี่ย Tsunari ไม่เคยเทียบตัวเองกับใครเพราะ
So
ว่าชีวิตเราเกิดมาเนี่ยเวลาของเรา
I'm originally from Thailand.
your timing is different โอกาสและจังหวะของแต่ละคนมันแตกต่างกันไปแต่ว่าของ Tsunari คิดว่าเนี่ยเป็น perfect timing ของ Tsunari แล้วค่ะ
ทุกคนออกมา ออกแดด ออกมาเริงร่า
ถึงแม้ว่า Tsunari เจออะไรที่มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนที่โตในประเทศไทยนะคะแต่ว่า Tsunari มีความภูมิใจแล้วก็มีความดีใจที่ตัวเองเป็นลูกครึ่งไทยแล้วก็ได้ใช้ชีวิตในประเทศไทยนะแล้ว Tsunari ก็อยากที่จะแบบเอาเรื่องพวกนี้มาเหมือนมาใส่ใน art มาใส่ในผลงานต่างๆของ Tsunari แล้ว Tsunari ก็เหมือนก็แบบไม่อายที่จะแบบว่าบอกว่า yeah I'm Thai
The performance today, I felt like because right now there's not a lot of performances.
อยากให้ทุกคนแบบเชื่อมั่นในตัวเอง 100% นะคะถึงแม้ว่าบางคนอาจจะยังแต่ว่าเราก็เริ่มจาก1 2 3ขึ้นไปได้ค่อยๆไต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพราะว่าทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยมัน starts within yourself แล้วมันจะค่อยๆ radiate ออกมานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาไม่ believe in you สักเท่าไหร่ไม่เป็นไรค่ะขอแค่อย่างเดียวขอให้ทุกคน believe in yourself แล้วไม่ว่าเหตุการณ์มันจะดีหรือมันจะเลวหรือมันจะร้ายแค่ไหนเนี่ยค่ะคือทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ค่ะคือเราต้องมีความสู้มีความเชื่อมั่นแล้วก็ go for it คือเต็มร้อยกับทุกๆอย่างที่ตัวเองอยากจะทำ
เกิดมาแล้วก็สู้มาตั้งแต่เด็กลำบากมันก็ตั้งแต่เด็ก Work hard ได้ grind มาตั้งแต่เด็กล้มลุกมันก็ตั้งแต่เด็ก I'm repping my city โคราช city โคราชมาจากอีสาน เกิดมาแล้วก็สู้มาตั้งแต่เด็ก I'm a boss bitch ตั้งแต่เด็ก เกิดมาแล้วก็สู้มาตั้งแต่เด็กลำบากมันก็ตั้งแต่เด็ก Work hard ได้ grind มาตั้งแต่เด็กล้มลุกมันก็ตั้งแต่เด็ก I'm repping my city โคราช city โคราชมาจากอีสาน เกิดมาแล้วก็สู้มาตั้งแต่เด็ก I'm a boss bitch ตั้งแต่เด็กเอ้ย